สวัสดีครับ คลิปนี้ผมมีเหรียญพระอาจารย์วันอุตตโมมาแนะนำแบ่งปันเพื่อนๆนะครับ เหรียญนี้จะเป็นเหรียญรุ่นที่ สามสิบแปด ของพระอาจารย์วันนะครับจัดสร้างปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ นะครับในงานกฐินนะครับก็ ศิษย์วัดป่าสัทธารามนะครับนครราชสีมาสร้างถวายนะครับในงานกฐินวัดป่าศรีจำปาชนบทจังหวัดสกลนคร นะครับแล้วก็กำกับปีพศชัดเจนนะครับสองห้าสองศูนย์ องค์นี้จะเป็นเนื้อทองแดงลมน้ำตาลนะครับสภาพสวยนะครับนี่ด้านหน้าก็จะใช้เป็นพิมพ์พระอาจารย์วันนั่งเต็มองค์นะครับแล้วก็จะมีโค้ดตรงสังคตินะครับลักษณะโค้ด สวยเดิมนะครับรุ่นที่ สามสิบแปด ของพระอาจารย์วันเผื่อใครสนใจนะครับ เนื้อทองแดงลมน้ำตาลนี้จะจัดสร้างประมาณ ห้าพัน เหรียญนะครับ สวยเดิมเดี๋ยวผมส่องรายละเอียดให้เพื่อนพิจารณานะครับเผื่อใครสนใจก็แอดไอดีไลน์ขอข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ ลักษณะพิมพ์ด้านหน้าพระอาจารย์วันแบบนี้ เห็นไหมใบหน้าหลวงพ่อนี่คมเลย ตาปากจมูกนี่ติดนะครับ เนี่ยแล้วผิวลมน้ำตาลนี่เดิมมาก นะครับ นี่ จีวรแบบนี้เป็นริ้วคมๆนะครับ นี่ แล้วสังคติหลวงพ่อจะมีโค้ดนะครับจะตอกโค้ดตรงสังคติ พิมพ์คมชัดมากนะครับรอยแกะพิมพ์แบบนี้นิ้วมือนิ้วเท้าแบบนี้ สวยเดิมนะครับด้านล่างสุดก็จะเป็นลายเซ็นพระอาจารย์วัน นี่ลายเส้นเล็กๆนะครับลายเซ็นแต่ว่าไม่เบลอเลยนะครับ ลายเส้นเล็กแต่คมนะครับ นี่ สวยเดิมนะครับเหรียญนี้ใครสนใจนะครับเหรียญพระอาจารย์วันรุ่นที่สามสิบแปดนะครับอ่าเหรียญนี้ผมเปิดไว้สองร้อยยี่สิบบาทรวมส่งนะครับราคารวมส่งแล้วนะครับสองร้อยยี่สิบใครสนใจก็อ่าแอดไอดีไลน์ขอข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับก็องค์ตามในคลิปเลยนะครับพระอาจารย์วันอ่าเหรียญแมงกะบี้งานกฐินนะครับด้านหลังก็จะเป็นอักขระยันต์ นะครับลายเส้นนี้จะคมชัดเลย เนี่ยเห็นไหม นี่ พุทธศิลป์ศิลปะปีสองศูนย์นะครับ อ่ายุคปีสองกว่าหนึ่งกว่านะ ลายมือช่างแบบนี้แกะพิมพ์ นะครับคมชัดมาก นี่ ฟอนต์เด้งๆเลย สิบสามพยสองศูนย์นะครับ อ่านี่แล้วก็กำกับที่มาชัดเจนนะครับ วัดป่าสัทธารามนะครับนมสร้างในงานทอดกฐินวัดป่าศรีจำปาชนบทสกลนคร นะครับอ่าแล้วก็ถูกระบุอยู่ในทำเนียบรุ่นด้วยนะครับของพระอาจารย์วันนะครับรุ่นที่สามสิบแปด อ่าก็หยิบมาลงคลิปแนะนำแบ่งปันนะครับ ใครสนใจก็พิมพ์ปิดมาได้ inbox มาได้นะครับเดี๋ยวทิ้งรายละเอียดติดต่อไว้อยู่ข้างล่างคลิปนะครับอ่าสองร้อยยี่สิบบาทรวมส่งนะครับรับประกันแท้นะครับสวยเดิมนะครับอ่าก็หยิบมาลงคลิปแนะนำแบ่งปันเพื่อนๆนะครับผมก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามไปด้วยนะครับเดี๋ยวจะนำพระบ้านพระเครื่องมาลงคลิปแนะนำแล้วก็แบ่งปันเพื่อนๆเรื่อยๆนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ